สบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อ มื้อนี้เนาะ แม่เบลและน้องเบลมาเยี่ยมมายามพี่น้องอยู่บ้านด่านซี่เนาะ เฮาสิมาซุ่มมื้อนี้เป็น มื้อนี้เป็นมื้อพัก เป็นมื้อพักวันที่ยี่สิบเนาะวันที่ยี่สิบกรกฎาคมเป็น เป็นวันแม่ยิ่งเนาะ วันสร้างตั้งแม่ยิ่งของลาวเฮา มื้อนี้พักเวียกแน่ พวกเฮาจะมากินซุ่มกันพี่น้องมาโฮมกันหลายคนเนาะเฮาจะพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศเนาะว่าเฮ็ดหยังกินแน่มื้อนี้นะ ตอนนี้พ่อเบลกำลังตำเครื่องอบเนาะสิเฮ็ดอบเป็ด
อบเป็ดต้มยำปลาแซลมอน
แล้วก็ต้มยำปลาแซลมอนเนาะ
กระดูกปลา
เฮาซื้อกลางปลาแซลมอนมา
อบเป็ดนั่นแหละ
ต้มยำเนาะ อันนี้เป็นแม่ครัวอันนี้พ่อครัว
สบายดี
เฮ็ดแซ่บๆเด้อ
แซ่บแซ่บ
ในระยะที่เฮารอท่าเนาะกินอบเป็ดและต้มปลาแซลมอน ก็ซื้อแหนมเนืองมากิน
ยังอีก
แหนมเนืองเนาะ
โ
เคยกินบ่อยู่ไทยก็มีเนาะแหนมเนืองนี่ แจ่ว
หน้าป้าขอจานอันนึงดูมาให้ใส่
อันนี้เป็นแม่ตู้อยู่บ้านดานซี่เนาะ
สบายดี
โดยมายามตู้
อ่าสบายดี
อยู่ด่านซี่
ไม่ไปละ ไม่ไปละลูก
อันนี้เป็นพี่น้องเนาะพี่น้องมาจากปากเซ และพามา และพามาลิน อยู่บ้านแม่ตู้
มากินอาหารบ้านเด้อ
ระยะนางทากินอบเป็ดต้มยำแซลมอนเนาะ เบล แซ่บบ่
จะสิเอาอย่างมิตรโนมาให้ขอคำนึง
น้องเบลหิวแห้งเนาะตอนนี้กินแหนมเนืองอย่างใหญ่เลย เบลแซ่บบ่โอ้เต็มปากเลย รอถ่ากินอบเป็ดเนาะทุกคน พอเป็ดก็ยังบริครัวดอก
เอาไปป้าไว้ยัง
เราจะกินแหนมเนืองก่อนเนาะ
อ่า
ทุกคนเฮาสิพันแหนมให้เบิ่งเนาะ
ทางขึ้นไปห้อยพระบาท
วิธีกินแหนม
ไปไหว้
อยู่ลาว
พระบาทแน่ บาดนี้ทางโลกมันทางพระ
มีหยังเฮาก็จะใส่ ใส่กระปุ้นนำเนาะ
ไปทาง
เพราะว่ากินพันต้องใส่กระปุ้น
สามร้อยปลา
บอขึ้นอันนี้นะผู้สีหนาคือว่าร้อยค่ะ
อันนี้แก้ว
บ่เอ๊ะ สี่ร้อยปลา
แก้วแหนมเนือง
ทางสามร้อยปลา
แก้วเป็นแสมบอ
เฮ้ยมือเรานี่ฮะ ไป
กินให้เบิ่ง
ไปน้ำกันเด้อพี่น้อง เอามาจะมาเต้นน้ำกันสม
ฮะ
อีนางนี่อยู่
เอาลูกไผ่
แดง
ลูกไผ่เรา
โอ้
อยากบอกว่า
เหนือกับใต้ไปเจอกันวะเนี่ย
แซ่บแห้ง ใครมาลาวบ่ได้กินแหนมเนืองเสียใจสุด
กินบ่
แซ่บไปเลย
คารถ
น้ำผักก็แซ่บต้มยำแซลมอนเฮาก็กำลังสิสุกแล้วใกล้สิได้กินแล้วทุกคนเป็นตาแซ่บบ่ อู้ หม้อเดือดๆเนาะ ได้กินแล้ว ต้มปลาแซลมอน ตำหมักถั่ว
กายโมงแล้วหลายแล้ว
อันนี้ยำแซลมอนต้มปลาแซลมอนทุกคนต้มปลาแซลมอน ไปกิน
บ่อยากให้มันถึง
แซ่บบ่พอเบล
แซ่บแซ่บ
รสชาติเป็นยังไง
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานเนาะ
จะว่าเบิ่ง
เพราะว่า ยังบ่ได้กินข้าวสวยบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงเนาะ
เปรี้ยวหวานมัน
มันบ่จำเป็น
หิวใครก็หิว
บ่จำเป็นบ่อยากให้เฮ็ดแต่ว่า มีแต่ว่าปรับเอา เออให้มันถึงกัน
อืมแซ่บหลายแซ่บหลาย อะไรเหรอ ตำมักถั่วทุกคนคำขาวใหญ่บ่
เขาบำบัด
ตำมักถั่วต้มปลาแซลมอนแซ่บ
กินยาแบบว่ากินยาให้มันแก้ปวดเพราะทุเลาอันนี้เพราะว่าจะเฮ็ดได้ยุกได้บำบัดมันสิดีขึ้นเขาบอกเนี่ยน่ะได้ กินยาแบบว่าบ่ให้มันปวด
ๆแซ่บนะ
เส้นเอ็นนะ บ่กิน
เอา เอาแม่ โอ้เบลกินข้าวละ
กินข้าวกินข้าวเออมามากินข้าว
ปลาแซลมอนทุกคน
มายามยาอ่อนร้าน
เนื้อแซ่บๆเลย
ที่เพิ่นพามา มาบางนึงเฮากับพวกหอดมากินข้าวเที่ยง
ไปแล้วนะ
กินแซลมอนแล้วแล้วก็ต่อด้วย อบเป็ดพี่น้อง อบเป็ด อบเป็ดเทพบ้านเฮาเนาะ ไปตาแซมบ่ ไปตาแซมอยู่เนาะ ทุกคน หลังจากที่ว่าเฮากินข้าวซุ่มกันแล้วเนาะเฮาจะพา พี่น้อง ไปลินอยู่สวนเนาะสวนพฤกษาทุกคนไปไปเบิ่งกันเลยว่ามันงามส่ำใดเนาะ นี่น้องเบลไปก่อนแล้วไปไปไป น้องเบลก็ย่างไปนะทุกคน ย่างไปลินสวน
ฮัลโหลสบายดี
สบาย
สบายดี
ทุกงานเลยทุกงานเลยทุกงานทุกงานทุกงาน
ทุก เบลกำลังขับไปลินสวนนะทุกคน
หลบหลบลูกหลบหลบ
เดี๋ยวนี้ ตอนนี้ฮอดแล้วทุกคนสวนศึกษา ฮอดแล้วฮอดแล้ว นี่ บรรยากาศเนาะทุกคน เวลาเขาเข้าเขาต้องได้ซื้อปี่บ่นี้เนาะ ซื้อปี่
เขาเป็นผู้ขายอยู่นี่แต่เพิ่นนับอยู่เพิ่นนับคน
สิบห้าพันปีหนึ่งสิบห้าพัน
เท่าไหร่แปดคนแม่ละ
แปด
หนึ่งสองสามสี่
ก่อนเราจะเข้าไปสวนเนาะ จะได้เสียค่ะต้องซื้อปี่ก่อนราคาสิบห้าพันกีบต่อหนึ่งคน
เจ็ดสอง
แปดกับพี่
สามสิบห้า มีแปดคนปีหนึ่งสิบห้าพันเนาะ
เอาเป็นเงินใหญ่มาแต่มันมีเงิน
มาเอาสิเอาเงินหน่อยให้เจ้าปีเข้า สิบห้าพันคนละสิบห้าพัน มา เด็กหน่อยห้าพันเด็กหน่อยห้าพันกีบ
แอนนาเกี่ยวกินไว้ไหม
ไปทุกคน เฮาสิพาไปเบิ่งไดโนเสาร์ เพิ่นว่าไดโนเสาร์ใหญ่
แอนนาให้กินน้อยหนึงเนี่ยแอนนา
เอาให้ให้น้องกินน้อยหนึงเอาเอากินน้ำด้วยแอนนา
เอาเปล่าวะ
เบิดแล้วเอามาแตะแตะน้อยเดียวก็ได้นะ อ้าวเบิดแล้ว
เมื่อไหร่ลูกไปซื้ออยู่ลุมไปซื้อน้ำอาเปาไปซื้อน้ำอาเปาไปอาเปาเด้อาเปาเด้
เอาบ่ได้กินใช่ป่ะ ไอ้อยากกินแล้วนี่
ป้า ป้า
ไปไปหาไอ้อาเป่าไปกินไอ้อาเป่าอาเป่ากิน
ไอ้ป้าไว้ให้น้องเบลกินแน่นอยหนึ่ง
ยางรถไม่เท่าเจ้ายางก่อนรถ
คุณน่ะ
เอาไอ้อาเป่ามาให้น้องกินน้ำแน่
อาเปามาให้น้องซีมนะคำหนึ่งลูก
เบิ่งธรรมชาติ
เดี๋ยวไอ้อาเป่าดิไอ้อาเป่ามาให้น้องใส่ปากน้องน้อยหนึ่งไว้
โอ้ยอาปากแกแบบลาน
โอ้ยโอ้ยบ่ให้เราจับเองบ่ให้เราจับเอง
อาปากสำงับสำงับ
เบลอยากกินกระแลม ตอนนี้เบลหิว
ไปไปซื้อเอาไปซื้อเอาไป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 
ตายสักยามันน่ะ
เดี๋ยวไดโนเสาร์
ใส่ไดโนเสาร์โอ้ ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ลาทุกคน ไดโนเสาร์บ่แม่นไดโนเสาร์แท้เด้ ปั่นเนาะ
เปา
ดีทุกคน สวนสัตว์น้อยว่าฉันมีหยัง
ไปเบิ้งไปจัวเสียง
ไปเบิ่งกันเลยทุกคน เด็กเขาจะเห็น จะโดนเนาะ อันนี้ก๊กยังบ่ มายังวะ ฮะ ไม่จะบอก โอ้สัตว์ทุกคนสัตว์ ดิกระต่าย จะมีกระต่ายเนาะเพิ่นเลี้ยงกระต่าย สองสี่ หกแปดเก้าโตสิบโตกระต่ายเนาะอันนี้นกยูงนี่นะ งามปะ ไปเที่ยว โอ้ โอ้นี่นกนี่ลูก นกงามเนาะธรรมชาติเย็นเข้ามานี่ละเย็น ตอนกำลังสิเข้านะฮ้อนแดดฮ้อน ธรรมชาติงามอีหลีนี่นะ ถ่ายรูปเนาะวิวทิวทัศน์ แล้วบางนี่ ทุกคนเอาบนน้ำตกตาด โอ้งามหลาย ทุกคนมาลาวอย่าผ่านเดิมมามามาเที่ยวชมลินเนาะ
เอา
มาถ่ายรูป ทิวทัศน์มันงามเนาะ
ป้า
ไป ไปเบิ่งแต่ละบอน
ระวังยุมเดี๋ยวจะใช้ละหลาน
ค่ะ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 
เอาระวังเลยแม่จับไม่ได้เลย
ดูทุกคน โอ้คักเลย ฮาก็เคยมาได้นี่ เย็นสบายเลย คักคักคักเป็นธรรมชาติดีนะบ่เคยมาจักเทื่อนี่ฮะก็เคยเข้ามา นี่เข้ามานี่คิดว่าสิบ่มีหยังเนาะ เอ้าคือเป็นจังซี่ ขึ้นแม่เปา มาเด้อมาลีนำกันเด้อมาเที่ยวนำกันเด้อ ชมสวนเนาะสวนพฤกษาอยู่ลาวเฮานี่แหละทุกคนหากะสิเคยมาครั้งแรกครั้งทำอิฐเลยนี่นะ เอาเปามันบ่ขาดติเนาะ <laughs> เล็กเนาะเอาเปาจับมันมันเด้อตกเด้อ โอ้ขากหลายขากหลาย โอ้โอ้โอ้ <laughs> มีความสุขจังเลย ม่วนหลายเนาะ เบลเบล เอ เอพูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะ พูดอ่ะเบลเบลเห็นจะกี้
เอา
ขึ้นกลางเลยจ้าน่ะขึ้นกลางคุณ
เอานะ อย่าฟ้าวเห็ดเด้อลูก
เอานางเบลเบล โอ
จับดีๆ
้ เออ
จับดีๆเด้อ
มัวหลาย ตบมือแน่ เบลเบล
มันหนีกูบักเป่ง
เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม เห็นดิ ปลาร้ายแล้วอันนี้ปลายังนี่ ปลายังเก่ง
ครับ
ปลาคาร์ฟโอ้ ธรรมศาสตร์นี่เนาะ อ่าได้หุ่นอ่ะ
ว้าว
เมื่อยหลายทุกคนกว้างโพด สวนนี่กว้างกว้างแห้ง เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติเลยแหละ ภาคนอกป่าเนาะงามขนาด
เปิดไว้บอกของเด็ก
เอาสิพาไปเบิ่งข้างในอีก สวนเพิ่นกว้างขนาด แม่เบลสิย่างบ่ไหวเลย เจ็บแข้ง เจ็บแข้งแฮง เจ็บดีแข้งปะ ก็ไผ่ลายเนาะเบิ่งแม่ งามเว้ย โอ้เขาเปิดเพลงแล้วนี่ ธรรมชาติหลายแถวนี้ โอ้โห เฮ้ยเอาไปนะ นี่นะ นี่นะนี่นะไปใส่ไปใส่ แม่เบิ่งเบลนะ เบลตัว กว้างแห้งทุกคน น้องเบลบ่มีเมื่อยเนาะแต่แม่บ่ไหวแล้วนี่นะทุกคนสวนกว้างแห้งแห้งอีหลี นี่เป็นครัวขามเพิ่น น้องน้องเพิ่นหลายหลาย มีหลายน้อง เอ๊ะบอลินเพิ่นสวนเพิ่นเป็นจุดเป็นจุดเนาะ แม่ตู้มาลินมานี่ แม่ตู้เพิ่นก็มารอลินบ่
เขาไปทางนี้ ตูเลอเมื่อยยาง
เมื่อยเนาะ
อยู่ในทางเขา
มันกว้างโพดเนาะ
เอออยู่ในทานี่เขามานี่มา
เบล เด้เอาเปาอยากไปอยู่นี่ เอาไปได้ไหม
อ่าอาบน้ำอย่าสูไป
กับเบล ฮะ
ม่วนแม่นหยัง
ซาหลิน
เออซาลินนะบ่ไป
อ้า พอแล้ว ใกล้ยำใหญ่ล่ะ
แล้วผมเคยดินขี้ดิน
ม่วนบ่
ใกล้เบิดอ่ะกูก็ยังว่าเดี๋ยวมัน
เบลหิวน้ำระหว่างทาง
กลับทางไหนไหลกลับทางไหนไหลบ่
ย่างหลายโพด
เมื่อทางเก่าอยู่
โอ้ยหิวแห้ง หิวแห้งโอ้
บอก
กินได้บ่
เออ
ใช่ นี่ไหน
ไปทางนี้ออกทางเข้ามาเห็นไหม
อ๋อทางนี้ไหลบ่
จ้ะทางเราได้
อร่อยเมื่อทางนั้นได้บ่ เออได้บ่ล่ะ
กว้างแห้งทุกคน ไปเบิ่งแล้วทุกคนแต่ละคนเมื่อยแล้วมันใกล้แห้งส่วนนี่นะ มันกว้างแห้งกว้างแห้งอีหลี มาลินมาเที่ยวได้เด้อทุกคนเด้อทั้ง เอฟ ซี ทั้งไทย ทั้งลาวทั้งต่างประเทศทั้งลาวบ่เคยมากะมาลองเบิ่งเนาะ เพราะว่าธรรมชาติแห้ง มีแต่กกไม้มีแต่น้องปลา เด้ เฮาสิพาไปเบิ่งพญานาคบัดนี้ พญานาคเห็นบ่ เห็นบ่พญานาคทุกคน ไฟกะละห้อยแล้วเนาะ ห้อยเท่าได ห้อยนี่สิบ่ได้เกิดกลางทาง ยังบ่ได้ปาดเนาะ ซิกซีโร่ไทยก็มาเที่ยวแล้วทุกคนบ่มาบ่ได้เด้อ
แต่กี้มีแต่คนไทยได้มาอยู่ในนี่
มามามา แม่นบ่
เขามาเขามาเช่าเฮือน
ธรรมชาตินะทุกคนเบิ่งแม่เพิ่นเฮ็ดพญานาค งามหลายงามหลายโอ้ยเจ้าสิล่มแล้วนะ
บ่ฮู้ว่างามบ่งามเด้อดีอุ้ย
โอ
บ่เห็น
้
เอาเฮางามเลยเนาะ
เบิ่งน้องเบลพุ่น เก่งขนาดน้องเบลนะ โอ้ย น้องเพิ่น เพิ่นจะก่อพญานาคทั้งหมดเลยทุกคน งามอีหลีทิวทัศน์ ทิวทัศน์ เลิฟเลิฟให้เบลไปถ่ายอยู่หั่นแหละถ่ายหุ่นเบลหน่อย เบล ค่อยๆลูกชิลมนะเพิ่นกำลังสร้างพญานาคทุกคน เพิ่นสร้างให้ ทุกคนนี่แหละมาลินเนาะ มาลินบอลนี้
กินไหมเร็วๆตู้
งามหลายงามหลายยอมรับว่างาม ทั้งงามทั้งกว้าง บ่เคยไปสวนใดกว้างขนาดนี้เลย
มามาบาทหนึงบาทหนึงนี่นี่นี่อาตู้อาตู้อาตู้ หนึ่งสองเบล เบลเบล กันบวชหนึ่งสองสามเปา ยิ้มแน่
ตอนนี้เรากำลังกลับเด้ทุกคน บ่ไหวเลาะยังบ่ทั่วซ้ำ มัน มันกว้างอีหลีนะ บ่เคยเห็นสวนกว้างแบบนี้จักเทื่อ กว้างแล้วก็เป็นธรรมชาติเนาะ เพราะว่า เขาเจ้าเฮ็ดแบบว่า อันนี้ตะกี้มันเป็นป่าแล้วเขามาดัดมาดัดมามาดัดมาแกะเอาค่ะนะมันเป็นสวน เมื่อยหลาย หิวน้ำก็หิวน้ำ ไดโนเสาร์ใหญ่นะทุกคน
เดี๋ยวอยากลงแล้วนะเอาเครื่องมา
ไดโนเสาร์ใหญ่เคยเห็นบ่ก่อนสิเมื่อน้องเบลเห็นบ่ลิน ผ่านบ่ได้ต้องได้แล่นมาเมื่อยซำได้ก็จะอะไรนั่นตก
เอาลูกกันย่างขึ้นไปดิไปไปย่างขึ้นไปเลย
ได้ย่างขึ้นกันได้ลูก ลินยางใหญ่เลย มักแห้งบอลลินแบบนี้นะ โอ้ มาไล่ลงมามานี่ แมวไล่ลงมา มาเลยตรุด อู้ ว้าวอ่ะ โอ้ ม่วนบ่เบล แม่เมื่อยแล้วได้นี่ ไปแล้วลูกเมื่อบัดนี้นะแม่เมื่อยแล้วนี่ กลับแล้วบัดนี้นะ จะกลับแล้วนะ ทุกคนมาฮอนนี้เนาะเฮาก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อเพราะว่า เฮาออกมาแล้วแต่สวนเนาะ รู้สึกว่าเมื่อย เมื่อยล้าแล้วก็ ธรรมศาสตร์งามหลายทุกคนถ้าใครอยากมาเที่ยวมาลินเนาะมาลินลาว ทางไทยต่างประเทศหรือว่าคนลาวยังบ่เคยมาก็แนะนำสวนปรึกษาเด้อ บ่อนเที่ยวลินธรรมศาสตร์มีน้องมีตูบ มีหลายบ่อนนะให้เที่ยวให้เบิ่งให้ชมมีสัตว์ป่าพร้อมเนาะ เฮากับน้องเบลกาจะขอจบเพียงเท่านี้ทุกคนมาฮอนนี้เนาะเฮาก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อขอให้ทุกคนเนาะเบิ่งคลิปเฮาจนจบและติดตามคลิปเฮาต่อไปเด้อเฮาจะพาไปเบิ่งหลายๆบ่อนหลายที่เนาะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนี่ลูกบ๊ายบายบาย บาย